สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อิสระอีกรายนางร้ายหน้าสวย ขอไม่ต่อสัญญากับช่อง 7 แล้ว ขอผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอีกคนแล้วครับสำหรับลิตาภัทริตาจิรพิทักษ์ชัย หรือชื่อเดิมไหมแพรภัทรานิชคำกำพุทธหนึ่งในนักแสดงของช่อง 7 HD ซึ่งในอินสตาแกรมของเธอนั้นได้ชี้แจงว่าฟรีแลนซ์แล้วเรียบร้อยสำหรับผลงานที่ผ่านมาของเธอนั้นคือ จะรับบทเป็นนางร้ายและละครซิทคอมอาทิเช่น หวานใจนายหุ่นยนต์ รักสุดปลายนวมเรือมนุษย์ มาดามบ้านนา เจ้าสัวมัวนิ่ม คุณชายตำระเบิด มรดกผีดก และผลงานล่าสุดที่กำลังออกอากาศคือปล้นลอยฟ้า โดยเธอยังมีละครกับทางช่องอีกหนึ่งเรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่คือ เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ และละครเรื่องที่แจ้งเกิดนั้นคือละครหลังข่าวเรื่องเรือมนุษย์ บอกเลยว่าเธอนั้นเล่นได้แซ่บมาก เอาเป็นว่าเอาใจช่วยกับเส้นทางอิสระของลิตาภัทริตานะครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ